Amwish on Tour ค่ะ
ไซนาว
เดี๋ยวเราจะมาบุกบ้านนี้พี่ค่ะพี่หมอ
บาลู ตุมอิลลา
เราไม่บอกเขาพี่หมอ
ครับ
ไม่บอกเขาว่าเราจะมาทำอะไร
ตักบิรุน กอลูร็อบบุ
เอาเหรอ
ไม่บอกค่ะเซอร์ไพรส์เนาะ
นายะ
เอาเหรอ
เพราะเรารู้ว่า
อินนาอิลัยกุมละมุร
แกไม่ไปไหนอายุแปดสิบเอ็ด
ครับ
สลูน
<laughs> วันนี้จะพามาชมเคสพิเศษ รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ค่ะ
แปดสิบเอ็ด ปี
ถูกต้องค่ะพี่หมอก่อนอื่นนะคะ
อ้าวเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
พี่นาขออนุญาตมัสสูคำว่ามะก็คือแม่เนาะมะก็คือแม่เหมือนกัน
อืม
ชื่ออะไรบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ
จ้า ไหมดีนะหมัดหลี
เคสนี้ไม่ธรรมดาค่ะพี่หมอ มัสสูเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า
ครับ
วันที่เราไปตรวจสุขภาพค่ะ มัสสูเจออะไร
ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามันแน่นในอกมันมันมันเฟ้อมันมันเอ่ยนอนไม่หลับกลางคืนนั้น
อื ม
อืม
นะยกขึ้นนั่งนอนนั่งนั่งนอนไม่ได้พอนอนถึงมันขึ้นหมอก็ว่าถูกฉีดสี
หมอแนะนำให้ทำการฉีดสี
จ้ะ
อืม ฉีดสีนี่ก็ต่อเมื่อคือมีอาการท้องก่อนพี่นา
ค่ะ
อืม
อาการฉีดสีเป็นการสวนเอาสายยางเข้าไปในในหลอดเลือดเราเพื่อให้เช็ค
นี่ก็ใส่ก็ว่าใส่ทางนี้
ใช่ครับในหลอดเลือดเข้าไปเช็คเพื่อเพื่อให้
อ่าใช่
อ่า
ดูว่าเฮ้ยในลักษณะของหัวใจมีตรงไหนที่อุดตันมั่งในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
ดูลิ่มเลือด ดู ลิ้นในหัวใจ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นวาล์วต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือการตรวจเช็คแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่า หลังจากที่มัสสูไปตรวจเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
พอดีหลานของมัสสูซึ่งรู้จักกับโซจังเนาะในทีมงานของพี่นานี่แหละ
อ๋อ
ก็เลยว่าลองเอาโซจังเนี่ยน้ำมันสนเข็มแดงของเราเนี่ยลองให้มัสสูกินก่อนไหม
อ๋อ ที่น้องก็เลยให้ให้ทางมัสสูเนี่ยลอง
เมื่อกี้
ลองทานดู
ทานโซจัง
ใช่
จ้า
เพราะว่าเห็นว่ามีการแน่นหน้าอกและจะมีอาการปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมเป็นอีกสองอีกอาการหนึ่งที่พ่วงมา
ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ อีกอาการหนึ่งใช่ค่ะ
ก็ลองทานทานนานไหมครับ
ทาน
สองกล่องค่ะพี่หมอ
จริงเหรอฮะ
จ้า
สองกล่องที่เห็น
ทานทุกคืนค่ะ
เออทานทุกคืนเออเออ
อืม
คุณหมอก็โทรมาจะไปวันไหนบอกว่าถ้าไม่ไปได้ไหมเพราะว่าหายแล้ว
อืม อ๋อเราบอกคุณหมอว่าไม่
อืม
ค่ะ
ไปได้ไหมหายแล้ว
จ้า
อ่า
ทำใบส่งตัวแล้วทำใบส่งตัวแล้ว
ครับ
ถึงเขาบอกว่าได้ได้ถ้าถ้าว่าเป็นขึ้นมาก็ไปโรงพยาบาลใกล้ๆนะก็บอกก็บอกว่านั้นนะ
อ๋อก็เลยไม่ไปเลย
อืม
ไม่เตอไม่ไปเลย
เออแล้วอาการที่เป็นอยู่ตอนนั้นที่มีอาการแน่นหน้าอกดีขึ้นไหมหายไหม
ดีขึ้น
ตอนนี้มีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีจริงเหรอมะ
จ้า
ไม่มีเลย แน่นปวดปวดไม่เจอไม่รู้สึกแน่นเลย
ไม่ไม่มีแล้ว
รู้สึกโล่งขึ้นแล้ว
โล่ง
อ่าโอเคข้อที่หนึ่งนะ อาการปวดข้อเข่า
อ่า
เป็นยังไงบ้างใครได้อันนี้น่าสนใจ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
นี่ขออนุญาตนะ ผมว่าผู้ชมดูอยู่อ่ะพี่นานะเอามะมาเป็นหน้าม้าพี่นานะหลอกมะมาหรือเปล่าเห็นมะยิ้มยิ้มอยู่นะเอางี้ผมขออนุญาตขยับเก้าอี้แล้วลองลึกขึ้น
ว่า <laughs>
อ่ะได้ค่ะพี่
แล้วนั่งลงได้ไหม
อ่ะอ่ะมาลองลองลองขยับเก้าอี้
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมจริงๆนะจริงๆนะ
อ่าถอยหลังอ่า
อ่าหนึ่งสองสามขึ้น
อ่าแล้วก็นั่งลง
อันดังไหมครับดังไหม
ไม่
ไม่ดังเหรอ
ไม่ดัง
อ่าลงเข้าไปอีกลงนั่งลงครับอ่า
อ่า
อ่
เออ
อ่า
า อ่า
อ่า สิ่งที่สัมผัสได้พี่หมอ
ครับ
มัสสูอายุในวัย แปดสิบเอ็ด แต่มีความสุขสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้หมดเลย
อืม
สิ่งที่มัสสูปรารถนาที่สุดคือการละหมาด
อืม เออ
นะ สิ่งที่พี่น้องมุสลิมทั้งหมดเนี่ยปรารถนาคือละหมาดห้าเวลา ทุกวันนี้ไม่ต้องนั่งบนเก้าอี้ค่ะ
อืม
สามารถละหมาดได้ปกติ
เมื่อเราดีขึ้นแบบนี้ เห็นจากเราดีขึ้นอย่างนี้ จะบอกกล่าวให้เพื่อนๆในวัยเดียวกับเรานี้ ดูแลตัวเองอย่างไร ให้ดีเหมือนมะสูครับ
บอกว่าให้กินในนี้แหละ กินโซจังนี่แหละ มันช่วยได้ เพื่อให้
เออ
สบายตัวอยู่เดินเดินอะไรก็ไม่ ไม่เมื่อยไม่เข็ดไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
อืม
นะมะสูยืนยันนะ
นั่นแหละ
นอกจากตัวนี้แล้วมีตัวไหนทานอีกไหม
เขาทานครบชุดเลยค่ะพี่หมอ เพราะว่าพอมัสสูเนี่ยอายุเยอะก็อธิบายเพิ่มเนาะในเรื่องของตัวไฟโตเอสซีของเราตัวสเต็มเซลล์ที่ช่วยในเรื่องของข้อเข่าแล้วก็ในเรื่องของตัว
อืม
เน็กเดย์ที่ดูแลกับลำไส้ของเราเพราะว่ามุสลิมของเราเนี่ยอิสลามของเราเนี่ยจะทานเนื้อเยอะเพราะฉะนั้นไม่
อ๋อ
สังเกตตัวเองได้เลย มัสสูก็เลยหันมาดูจากระบบเลือดแล้วก็มาดูระบบลำไส้กับเซลล์อย่างต่อเนื่องค่ะพี่หมอ
อื ม
แกก็จะได้ผลลัพธ์ที่ เราเห็นนี่แหละค่ะแข็งแรงทุกระบบ
ดีใจมากครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ครับผมกับพี่นาเองวันนี้แวะมาเยี่ยมมะสูที่บ้าน
ค่ะ ที่บ้านค่ะ
เห็นข้อมูลและประทับใจมากๆเลยคาดกันว่าจะสนุกอย่างแน่นอนนะครับพบกันใหม่ในข้อมูลหน้าในคลิปหน้านะพี่นานะ
ค่ะ ครบ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนพี่นา มะสูและก็ผม
มาสู และพี่หมอ
ขอลาไปก่อนครับขอลาไปคัรับครับนี่โชว์ๆหน่อยครับนะครับราชวัฒน์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยถือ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 หน่อยเอาละครับ
คร บ อ่ะพี่หมอ นี่ เดี๋ยวช่วยตัวหนึ่ง
บ๊ายบายสวัสดีครับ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 
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ